สวัสดีครับคุณผู้ชมผ่านท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA ฟเคับครับระหว่างสโมสรการท่าเรือ FC พบกับสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ดจากสนามแพสตเดียมครับในส่วนของฟุตบอลช้าง FA ฟเัก็จาก96ทีมนะครับตอนนี้มาเหลือ16ทีมสุดท้ายแล้วและหลังจบวันนี้ก็จะเหลือเพียง8ทีมที่จะได้ไปต่อนะครับกลับถอยหลังเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลช้างเ a ฟเคัครับจากแพสตเดียมการท่าเรือ FC เจอกับบุรีรัมยูเนเต็ดเกมเรื่อครับ ซาเบิดมาแล้วโอ้เปิดเลียดจังหวะนี้มาติดโอสุกิดึงสวยโยกหลอกนละือบดินได้อืแต่ดีเกาาทำได้ดีตัดจังหวะนี้แล้วยิงเองแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับโรดิโกซิวาหรือว่าดีเกาา ชปุยให้บอลออกซ้ายมาที่ซวเลสเปิดวางลึกมานูมรูนไล่มาทันไหมยังทันแล้วไปออกโอ้โหสุดท้ายไปเรียกฟรีคิกได้อีกครับเพราะว่าไปโดนทำฟาวโดยสัสลักแล้วสัสลักโดนไปเหลืองไปด้วยครับเควินเหมือนลองยิงครับโอ้โหแต่ว่ายิงไม่เข้ากรอบก็ จริงๆแล้วมุมนี้ยิงยากนะครับแต่ว่ามรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองครับเนี่ยครับลองสักหน่อยมาเควินให้มาบดินลิกแล้วฝาก1-2มากับนูรูนบอลมาถึงโกซุนกีตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นด้วยครับซิวรักษ์ต้องปัดทิ้งออกไปครับจังหวะทำชิ่ง1-2หน้าเขตโทษของการทเทเรือนครับแล้วได้โอกาสส่องตรงกรอบครั้งแรกของเจ้าถิ่นครับ โกซุนกีนะครับเห็นมุมแล้วยิงแต่ว่าเซวรักนะครับพุ่งปัดไปได้ยอดเยี่ยมทีเดียวเวาจาะไม่ได้ก็ต้องยิงไกลครับแล้วพุทสินชัยเลิงามสมเป่าปนุกวีดหมดเวลาการแข่งขันหมดเวลาได้ไหครับการกระเดือเอฟซีกับบุรีรัมย์อยู่แต่ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมในครึ่งหลังเริ่มนะครับบุรีรัมจะบุกจากซ้ายไปขวาเขี่ยเริ่มเกมก่อนแล้วมาถึงได้ลองยิงลูกนี้ก็โอ้โหข้ามขาไปครับสุภชัยใจเด็ดโอ้โหเริ่มมาไม่ทันเลยครับบุรีรัมได้ลุ้นเลยครับสุขรโชคให้มาที่โลซาโลซาเลี้ยงเท้าเลี่ยมเท้าซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้โอ้ต้องปัดครับรัตนัย แล้วก็ตามมาเก็บบอลได้สบายๆส,สิวกรต่อมาที่โกซุนกิครับดูด,ดูเปิดมาแล้วได้มงโอ้โหเช็ดบางไปหน่อยครับโอ้โหจังหวะม่งตรงนี้ครับโอ้โหโอกาสทองของการท่างเรือที่หลุดลอยไปดูครับสิวกรครับได้มง่งแต่เช็ดบางไปครับต่อบอลทําเกมนี่ก็ไหลลื่นขึ้นเหลือเพียงแค่จังหวะจบสกอร์ครับ เปิดยาวมาของโกซุกิโดนโมงดักว่าจังหวะนี้นัทธาวุ์โอ้โหซัดลูกนี้ไม่เข้าครับนัทธาวุสมบัติโยธาลีลัมพยัคขาจะเกี่ยวบอลไปเล่นไม่ได้เัาสลักมาเข้าทางนัทธูตยอดไปเสาสองโอนิย่ามงตั้งซัวเลสตวัดลูกนี้ข้ามขาออกไปครับเป็นจังหวะการเซตเกมลุกที่ดีอีกครั้งของการท่าเรือครับโคชอุด พอใจผลงานลูทกทีมครับจังหวะที่นัทวุฒิสมบัต Williams ิโยธาตักไปเสาไกลแล้วบนิย่ามงชงกลับมาครับเยี่ยวตัวตวัดมันเล่ลูกนี้ข้ามขาไมินิดเดียวโซเรสดูช่างโคตรอื้เสียดายโอ้โหนี่โซเรสมองมาแล้วผู้ตัดสินเปล่านุบีดหมดเวลาการแข่งขันหลังจะดมาหมาลานาทีกว่าครับการท่าเรือเอฟซีกับบุรีรัมยูเนเต็ด ยังทําอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับกำลังต่อเวลาอีกครึ่งนา15สิบห้านาทีครับดึงจังหวะให้มาที่นัทุฒตนัทุฒตเปิดหยอดลูกนีอุ้ยกระโดดหัวแต่ยังมาเข้าทางโบนิยาจิงโอโ้โหยิงเบาเกินไปครับเนรสันโบนิยาแล้วก็ทิศทางเนี่ยมันไม่ไกลตัวของศีวรลักษ์เท้สูงเดินล้มตัวตะคุบไว้ได้แต่มุมครับเอาได้แต่มุมครับจังหวะนี้นัทุูตสมบัติโยธาบอลเอายิงชนเสา อูแล้วเคลียร์ทิ้งครับจังหวะเมื่อก,าากี้ของที่นูรูลเบียดกับจาก,กิศสุดท้ายกลายเป็นการท่าเรือได้ฟาวนะครับก็หมดเวลาในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกนะครับเสมอกันศูนย์ูเดี๋ยวเปลี่ยนแดนแล้วก็ดวลกันต่อเลยในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งหลังครับเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังของการทดเวลาพิเศษนะครับท่าเรือยังได้บอลครองลุยใหม่ครับเควินดีลมลำเควินลองยิงเลยโอ้โห สีวรักษ์ไม่นึกถึงไม่นึกไม่ฝันว่าเควินจะจะยิงดื้อก็เลยเหมือนอาจจะไม่ทันตั้งตัวครับมาดูการชิงจังหวะตรงนี้นัทขุฒิได้บอลแต่โดนลุมสามบอลยังมาเข้าทางเควินอะไรครับเควินดีลมลามครับพาบอลลากกระชากมามีปิยพลวิ่งพยายามไปขวางเควินเปิดเลี้ยงมาโอโ้โหเกือบสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ,โอ,โอ้ทินกรอสุรินดีว่าสีวลักษ์เท้สูงเนินครับยังปัดทิ้งข้ามคานไปได้ครับ เป็นจังหวะที่คนได้ประตูอีกครั้งของการท่าเรือครับเป็นลูกเตะจังหวะเติมของเควินซึ่งเติมดีไม่มีหมดยิงแรงไม่หมดจริงๆครับเราวชิงจังหวะกันอยู่นี่เป็นไปค้อนครับได้บอลไปให้กับจักรพันธ์จักรพันธ์เปิดสาดมันลึกรัะตไนตรงนี้ปะทะกับทางสุพนัทเลยครับเป็นจังหวะที่สุภนัทฟาวนะครับอาเลยครับพบ 120นาทีก็ยังทำประตูกันไม่ได้<อ>ต้องตัดสินกัน<อ>ด้วยการดวลจุดโทษนลครับครับถึงช่วงดวลจุดโทษตัดสินครับหลร,รอผู้ยิงคนแรกซึ่งเป็นของฝั่งบุรีรัมย์ที่จะยิงก่อนรัตนากรดวลกับรัตนัยบุรีรั์เลือกยิงก่อนนะครับ ลัตนากรยิงลูกนี้เรียบร้อยก็โอ้โหยิงกลางประตูเลยครับส่วนการท่าเรือก็ส่งกับตันทีมราแิดโลเชล่ามายิงคนแรกนี้เป็นมือปืนอันดับหนึ่งของการท่าเรือด้วยนะครับโรเชล่านะครับกับตันทีมาดูว่าโลเชล่ายิงลูกนี้เข้าเหมือนกันครับสิวลักษ์พุ่งผิดทางเดาทางผิดครับมาดูคนต่อไปของบุรีรัมย์ครับสัตสละ ไข่ประโคนนะครับเดวิดสินเป่าให้สัญญาแล้วสัสลักวิ่งมายิงโอ้โหเกือบไปครับยิงเลียดไปทางขวาต่อกันเป็นคนที่สองก็คือไซโก้ซัวเลสครับนะครับเดวิดสินเป่าลูกวีให้สัญญาณซัวเลสวิ่งมายิงเรียบร้อยครับโอ้โหมุมเดียวกับโรชเชล่าเลยครับคนต่อไปของบุรีรัมขันษาเหมิบูนครับ บุริรัมมาดูครับพัรษาเหวิ่ยบบุญยิงบ้างพัรษายิงโอ้้หยิงมุมเดียวกับที่เซโก้ส่วเลสยิงนั่นแหละรครับเราลัละตะนายอ่านทางผิดครับบุริัมนำสามสองครับก็ถือว่ายิงเข้าก่อนนี่ได้เปรียบส่วนที่สามของการท่าเรือศสีววกกอนจากกุประสาทโบริกรรมคาถาลุ้นอยู่เลยครับศสีวกร วิ่งมนยิงเรียบร้อยครับไม่พลาดครับมาดูคนต่อไปของอุลิลัมครับเป็นสุพนัทเหมือนตายิงลูกนี้หยเลียดเบียดเสาเข้าไปแบบมีเสียวครับบุรีัมยิงสี่เข้าสี่ครับคนที่สี่ของการท่าเรือมาแล้วครับโอซุนกิ สินเป่ากุีให้สัญญาแล้วโกซุกิย่างเท้าวิ่งเข้ามายิงลูกนี้ไม่พลาดครับอลไรครับยังเท่ากันอยู่ครับและบุรีรัม์คนที่5ใช้สิวรักเทศสูงเนินพรักสประตูมายิงครับเจ้าตัวนี้นเคยยิงประตูยยไทยมาแล้วก็เป็นเก็นตัวหนึ่งในคนที่มักจะได้ยิงจุดโทษอยู่แล้วครับ ูเปลาลวีวัญญาณวลักษ์ค่อยๆเดินย่องมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเข้าไปครับโอ้โหรัตรนัยเดาทางผิดครับอือว่าคนที่5ของการท่าเรือนั้นเป็นใครคนนี้สิครับดิศากรกยสอนครับคุณนิจพันได้บอกไว้ว่าจะต้องเอาคนที่ชัวร์ที่สุดไว้คนที่หนึ่งและคนสุดท้ายนะครับ สักไรสอนวิ่งมายิงเอวิ่เข้าเขาโอยเสยตะข่ายเข้าไปแบบวาดเสียวครับโอ้กูแต่ก็เข้าครับนดนกันซัดในเดสครับจากกริดลาบตะกูลครับสัญญาณนกหวีดมาจากกริดซอยเท้าวิ่งไปยิงเอ้าตะไน่เซฟได้ครับโอโหพุ่งถูกทางไปปัดได้เขาเขาเขา,เขาซื้อทางนั้นเลย ซื้อมุมนี้พุ่งมุมนี้ตลอดและสุดท้ายเรียกว่าอ่านทางถูกจนได้ครับ,รบลบบัตเป็นจังหวะสำคัญเป็นครั้งแรกของการซัดเตนเดด้วยครับเอาละครับคนที่6ของการท่าเรือธนาสิทธิ์ศิริพลานะครับจากออกสตาร์ทเกมนี้เป็นพระรองนะครับ,รบถ้าเข้าลูกนี้เป็นพระเอกเลยขึ้นแท่นเลยนะครับเอาละครับเปาดินโย ธานาสิริพลายิงลูกเอ้าไปติดเซฟสีวลักษ์เทสสูงเดินเหมือนกันครับโอ้โหยังไม่จบครับคู่นี้โอ้โหซีวรลักษ์แซฟบุรีล์ได้ครับมาดามแป้งไม่อยากจะเชื่อครับยิงลูกนี้คือยิงไม่ได้เข้ามุมด้วยนะครับามาต่อคนต่อไปครับไมคอนครับ ยิงเข้าไปครับคราวนี้นัตตัไนยะไม่พุ่งไปทางนั้นแล้วครับ,รบมาดูคนต่อมาของการท่าเรือครับนัทวุฒสมบัติโยธาครับนัทวุฒสมบัติโยธายิงโอ้โหกลางประตูเลยครับยิงวัดใจแล้วทำได้สำเร็จครับคนต่อมานี่ทินกรอสุูินทินตกออาซูลิน วิ่งมายิงเข้าไปครับเป็นนักเตะที่ทถนัดเท้าซ้ายครับใช้เท้าซ้ายกระทุ้งลูกนี้เข้าไปตุงตาข่ายทางนี้มาดูกับผู้เล่นที่ชโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ครับเควินดีลมลำน่าจะเป็นแมนยูดูแม็กซ์ด้วยซ้ำไปนะสำหรับเกมนี้เควินดีลมลำเส้นกรเป่าให้สัญญาณเควินดีลมลำย่างสามคนมายิงลูกโย่โอ้ยังเข้าครับยิงยัดอัดกลางประตูเอาเลยครับมาดูคนต่อมา ผ่านไป8คนเข้าไป7ครับจากกรพันแก้วพรมครับเป่าให้สัญญาณจากกรพันวิ่งมายิงลูกนี่โอ้โหยิงเลียดเบียดเข้าไปลักษณะการยิงค้ายลูกของสุพนัทเหมือนตาดูคนต่อไปของการข้าเรือกูจะสินเป่าโนวีแล้วเขายิงเข้าไปครับเป็นนิติพงษเสลานนท์ครับแบ็กขวาครับ ยิงเข้าไปไม่พลาดเหมือนกันครับ8ต่อ8จาก9คนกับตันทีมครับนฤบดินวีรวัต์โนดมนลืบดินวิ่งมายิงลูกนี้เข้าเหมือนกันครับแผลเลียดเข้าไปรัตนัยนคราวนี้อ่านทางผิดคนต่อมาถ้าลูกนี้เข้าเนี่ยรัตนัยได้ยิงสมใจ ตนาหคงไม่อยากยิงนะครับ,รบแต่ถ้าถึงคันนั้นก็ต้องยิงครับรันนาบูนครับธน,าบ,บนาบูลเกสางรัฐวิ่งมายิงเอาไปติดเซฟไปติดขาของซิวรักเทสูงเนินครับโอ้โหเลยกลายเป็นว่าบุรีรัมยูในเตตครับเอาชนะการข้าเรือ f อซในการดวลลูกจุดโทษไปครับเป็นการเซฟครั้งที่2ของซิวรักเทสูงเนินครับแล้วก็พาทีบุรีรัมยูในเตด ฟ้าใชยชนะในเกมนี้9ประตูต่อ8ครับผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปครับเตนฟุบอล